ปรบมือหนึ่งครั้งปรบให้ดังกว่านี้ ปรบให้ ปรบให้ดีกว่านั้น เสียงดังมากหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ใครยังไม่เสียงดังคะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนป.1 1 2 3วันนี้เราจะเขียนสะกดคำตามคำบอกคำที่ผสมสระโอ ก่อนที่จะเขียนตามคำบอกมาทวนเพลงสระโอก่อนนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมยังลูก ใจโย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 สระโอนำหน้าไกลไกลสระโอนำหน้าไกลไกลผสมสระลงไปผสมสระลงไปที่ผ่านเอวไว้กับเราโอโตที่ผ่านเอวไว้กับเราโอโตชัด ชัด เอาลองยืนชัยโยพร้อมกัน เดี๋ยวร้องเพลงชัยโยนะคะแต่ไม่ต้องออกมาค่ะ1 2 3ชัยโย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 สระโอนำหน้าไกลไกลสระโอนำหน้าไกลไกลผสมสระลงไปดังๆ ที่ผ่านเอวไว้กับเราโอโตที่ผ่านเอวไว้กับเราโอโตชัด นั่งลงค่ะสระโออยู่ที่ไหนลูก ข้างหน้ามัน
ข้างหน้าพยัญชนะ
ข้างหน้าพยัญชนะเราจะเขียนคำที่หนึ่งแล้วนะ แล้วมองดีๆนะคะสระโอเนี่ยเราจะเขียนหางขึ้นไปอีกครึ่งบรรทัดอย่าเขียนขึ้นไปอีกเป็นบรรทัดถ้าเป็นบรรทัดแล้วมันจะไปติดบรรทัดข้างบนเข้าใจไหมคะ แล้วเวลาเขียนสระโอให้นักเรียนห่างๆเส้นหน่อยห่างออกมาหน่อยขยับออกมาหน่อยถ้านักเรียนเขียนสระโอใกล้เส้นมันจะเป็นยังไง นักเรียน ถ้าเขียนใกล้เส้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย นักเรียนดูหางมันก็จะเข้ามาในนี้ใช่ไหม มันก็ไม่สวยค่ะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องขยับสระโอออกไป คำที่หนึ่งเขียนคำว่ากอโอโก อ้าวเขียนเลยค่ะกอโอโก ให้ห่างแบบนี้นะคะให้ห่างแบบนี้ลูก ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะกอโอโก ขยับให้ห่างจากเส้นนะลูกนะถ้าติดเส้นมันจะ ตวัดไปไม่ได้นะ เพราะว่าสระโอนี่ใช้พื้นที่เยอะไหม เยอะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างด้านหน้าใช่ไหม เปลืองพื้นที่มากเลยสระโอเนี่ยแต่สระ อีเปลืองพื้นที่ไหม ไม่เขาจะไปอยู่ข้างบนพยัญชนะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลย เอามือชี้เลข2ค่ะ ตอโอโต
ตอโอโต
สะกดดังๆค่ะ
ตอโอโต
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 สระโอตอเต่าเขียนลงไปเลยตอโอโต เอาเขียนตอโอโตลูก เขียนตรงนี้ค่ะตอโอโตเขียนเลยค่ะ เขียนหัวก่อนนะคะเขียนหัวสระโอก่อน เขียนหัวสระโอก่อนลากขึ้นไปตอเต่าเอาใกล้ๆสระโอด้วยอย่าเขียนห่างกัน นักเรียนขาสระโอกับพยัญชนะให้เขียนใกล้ๆกันนะลูกนะช่องไฟให้พอเหมาะนะบางคนห่างมากเลยไม่สวยเลยค่ะ ตอโอโตเขียนตอเต่าลงไปค่ะ
นี่เหรอครับ
เขียนตัวหนังสือเขียนตัวอักษรอย่าเขียนผอมเกินไปลูกมันจะล้ม ให้เขาพอดีสง่างาม ผอมเกินไปก็เหมือนกับตัวหนังสือไม่ได้กินข้าวนะ เหมือนกับเราไม่ได้กินข้าวเนี่ยนักเรียนพอเดินไปก็ล้ม
ลงมาตก
ใช่ไม่สวยนะให้ตัวพอเหมาะสวยงาม ต่อไปค่ะ หอโอโถ
หอโอโถ
ถ้าถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกถ้าถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกถ้าถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกไหนถอโอโถได้ยัง ได้ยังคะ ถอถุงหัวเป็นไงลูก
เข้า
หัวเข้าถอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออก ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ4เอามือชี้ข้อ4พอโอโพ
พอโอโพ
เอาเขียนเลยค่ะสระโอ สระโอพอพานพอโอโพ
พอโอ
พอโอโพ พอโอโพพอโอโพ พอโอโพ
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 ใครเสร็จแล้วยกมือ ดีมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
พอชีค่ะ
เขียนคำว่า ทอโอโท
ทอโอโท
สระโอทอทหาร
สระโอทอทหาร
เขียนเองเลยค่ะทอโอโทเขียนไปเลยค่ะ
พอพาน
ทอโอโท เนี่ยตรงนี้อย่าเอามือขีดนะคะ ต้องใไม้บรรทัดขีด ต้องใช้ไม้บรรทัดขีดค่ะอย่าใช้มือลากเส้นนะนักเรียน ถ้าครูเห็นแล้วครูจะหักคะแนน1คะแนนเลยต้องใช้ไม้บรรทัดขีดเท่านั้นบางคนใช้มือขีดขีดขีดเส้นไปอย่างเงี้ยไม่ถูกนะลูก
บิ๊กไบค์
ใช่เส้นไม่ตรงอย่าใช้มือขีด
ไบค์ใช่ไหม
ต้องใช้ไม้บรรทัดขีดเท่านั้นพอครูตรวจแล้วครูจะรู้ทันทีเลยว่านักเรียนใช้มือขีด แล้วก็จะโดนหักคะแนน1คะแนนเลย ต่อไปเอามือชี้เลข6ค่ะ หอโอโห หออะไรลูกหออะไร หอหีบใส่ผ้า เขียนหอโอโห หอโอโห
แล้ว
เอาทำไมมีโพสองตัวไหนดูดิ พอโอโพทอโอโทหอโอโห เอา อันนี้เป็นตอโอโตนะอันนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โกโต เอาลบออกลูกต้องเขียนวันที่ก่อนลบออกค่ะเอาไม่เอายังลบลบค่ะลบเอายังลบลบค่ะ นักเรียนต้องเขียนวันที่ด้วยนะคะใครเสร็จแล้วหอโอโหยกมือค่ะ คำต่อไปค่ะสอโอโสค่ะ สะกดดังๆค่ะสอโอโส สอโอโส สระโอสอเสือ
โอสอเสือ
สวยงามมากสระโอลากขึ้นไปครึ่งบรรทัดนะเลยบรรทัดขึ้นไปสักครึ่งบรรทัด
ทำไมเป็น
บางคนก็หนูหันหน้ามาค่ะหนูไม่ต้องไปยุ่งกับโต๊ะเขาเขียนเลข2เลข3เลข4เลข5นะลูกนะหนูเขียนของหนูเองนะลูกนะหนูไม่ต้องไปยุ่งกับโต๊ะหลังนะลูก โอเคนะคะ ต่อไปข้อไหนคะ
ข้อ8
เนี่ยวันที่ยังไม่เขียนเสร็จเลย อันนี้ก็เขียนข้อด้วยเนี่ยเขียนข้ออย่าไปจับหัวเขียนข้อเนี่ยค่ะเขียนข้อแล้วเขียนวันที่ลูก ต่อไปข้อไหนคะ
ข้อ8
ข้อไหน
ข้อ8
1 2 3 4 5 6 7เอ้า ไหน1 2 3 4 5 6 7ต่อไปข้อ8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6เอ้าข้อไหนไม่เขียน เดี๋ยวโอโอ โห โสเขียนโสลงไปสอโอโสสระโอสอเสือใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ต่อไปจะมีตัวสะกดแล้วนะคะ มีตัวสะกดแล้วนะลูกนะ รอโอโลโลกอโล
รอโอโลโลกอโล
เขียนเลยค่ะรอโอโลโลกอโล
รอโอโลโลกอโล
โลกที่เราอยู่นี่แหละลูกรอโอโลโลกอโลกมีตัวอะไรบ้างคะสระโอตัวอะไรอีกลอลิง
ลอลิงกอ ไก่
กอไก่สะกดเก่งมากเลยปรบมือให้นานาด้วยค่ะ รอโอโล โลกอโล รอโอโลพูดสิลูกรอโอโลลอลิงไงคะลอลิงรอโอโลโลกอโล นักเรียนเงยหน้าขึ้นค่ะถ้าครูไม่กระดกลิ้นก็คือลอลิงถ้ากระดกลิ้นเป็นรอเรือเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
มีตัวสะกดไหม
มีครับ
ตัวอะไรสะกดคะ
กอไก่
เขียนกอไก่เติมลงไปค่ะเขียนกอไก่เติมลงไป นี่ลูกเติมกอไก่ลงไปตรงนี้ลูกมันเป็นตัวสะกดกอไก่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ รอโอโลโลกอโลใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ คำต่อไปค่ะบอโอโบโบกอโบ เอาเขียนเลยค่ะมีตัวสะกดด้วยบอโอโบโบกอโบครับผม เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะบอกนะคะเพื่อนบอกลูกเพื่อนบอกบอโอโบโบกอโบ ใส่กอไก่ลงไปตรงนี้ ใส่กอไก่ลงไปตรงนี้เป็นตัวสะกดอันนี้ก็ใส่เป็นบอโอโบโบกอโบบอยไม้กอไก่นะลูกนะ ใส่บอยไม้ก่อนแล้วบอกค่ะ ใครเสร็จแล้วโบโบโบกอโบ บอโอโบโบกอโบใส่บอยไม้ก่อนนะลูกนะลบออกดีๆลูกลบออกดีๆอย่าให้เห็นรอยเดิม คำสุดท้ายดอโอโดโดดอโดด
ดอโอโดโดดอ
ดอโอโดโดดอโดด
ดอโอโดโดดอ
สระโอดอเด็กแล้วตัวอะไรสะกด
ดอ
ดอเด็กดอโอโดโดดอโดดเสร็จหรือยังลูกเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะต่อไปวันที่ขยับออกด้วยนะลูกนะ อันนี้มันจะชิดกันเกินไปหนูต้องขยายออกมาเดือนขยับมานี่เลยนะลูกนะเข้าใจไหมครับเลข6เขียนให้เต็มบรรทัดด้วยลูก ดูตัวอย่างครูลบเลข6เขียนใหม่ค่ะ ขีดเส้นใต้ด้วยค่ะใครเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วย ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เสร็จหรือยังลูกไหนดูสิ
เสร็จแล้วครับ
โอเค ไหนดูที่นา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 ขีดเส้นใหม่หน่อยลูกดอโอโดโดดอโดดดอเด็กสะกดใช่ไหม ลบออกลูกดอโอโดโดดอโดดสะกดดอเด็กสะกดนะลูกนะ
ครูครับผมลบไปแล้วครับ
ครับผมเก่งมากลูกดอโอโดโดดอโดดเอาดอเด็กใส่ลงไปค่ะ เก่งมากลูกลายมือสวยนะเนี่ยคนนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้สวยไหมลายมือสวยไหมครับ โอเคไหนกูดูดิ โอ้โห แต่ว่าเลข5ต้องเขียนใหม่อีกทีหนึ่งเขียนเลข5เลข6เขียนใหม่ลูกเลข6เขียนใหม่
ตัวเด็ก
มาดูดิลูก
ตัวเลย
ดอโอโดโดดอโดด ครูเรียนคะเสร็จแล้วค่ะ สวยลูกสวยโอเคไปนั่งที่ลูกไปนั่งที่ ลบตรงนี้ออกนิดนึงค่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ไหนกูดูสิโอ้โห สวยมากเลยค่ะ สวยไหมครับโอ้โหสวยมากเลยค่ะ มีแต่คนเขียนได้สวยไหนดูสิเขียนวันที่ก่อนครับหนูครับเขียนวันที่ก่อนครับเขียนวันที่ก่อน โอเคเขียนสวยๆเขียนวันที่ก่อนไหนดูสิ ไหนดูสิ โอ้โหได้เขียนเลข6ใหม่ลูกไหนดูสิไหนดูสิคุณดูสิ สวยไหมครับสวย เขียนสวยเยอะเลยค่ะไหนดูสิลูก โอ้โหเขียนสวยเหมือนกันนะเนี่ย คุณเลขาดูผลงานนักเรียนค่ะ คำที่ผสมสระโอนะคะนี่ค่ะ คำที่ผสมสระโอเป็นการเขียนสะกดคำตามคำบอกค่ะ สอนโดยครูพันตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะหลังจากที่เราสอนแจกลูกสะกดคำนะคะแจกลูกบนกระดานแจกลูกในชุดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วก็ ให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกไปด้วยนะคะเพราะว่า เราต้องพัฒนาการอ่านควบคู่กับการเขียนนะคะนักเรียนจะได้เขียนสะกดคำได้ถูกต้องด้วยนะคะจะได้อ่านออกเขียนได้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูพันตุลากันครูพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ข้าราชการครูทั้งประเทศเลยนะคะที่สอนป.1 ก็ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนนะคะมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นใจเกินร้อยนักเรียนเราอ่านออกเขียนได้ 100% ค่ะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ